เรื่องเล่าจากชาวบ้าน ตอน ลุงปลิวขี้เมา ตอนที่สอง หลังจากนั้นชาวบ้านก็พบเจอเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับลุงปลิวอีกหลายคนบางคนเห็นแกนั่งกอดเขาอยู่ข้างทาง พอจะเข้าไปทักแกก็ลุกหนีเดินหายไปในความมืด บางคนเห็นแกนั่งร้องไห้อยู่หน้ากระท่อมตัวเองผ่านไป สี่ถึงห้า วันมีเด็กเลี้ยงควายคนหนึ่งต้อนควายไปกินน้ำที่สท้ายหมู่บ้านตามปกติ แต่แล้วสายตาของเด็กคนนั้นก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างลอยอืดอยู่ในน้ำ แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆเท่านั้นแหละขาถึงกับสั่น ต้องวิ่งหน้าตาตื่นกลับไปบอกผู้ใหญ่บ้านสิ่งที่ลอยอยู่ในสนามนั้นคือร่างของลุงปลิวสภาพคือจำแทบไม่ได้ แกน่าจะจมน้ำมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน ซึ่งหมายความว่าวันที่สองผัวเมียคุยกับแกที่หน้ากระท่อมแล้วเสียงที่ตอบกลับมาในวันนั้นคือเสียงของใครกันเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสุดหลอนที่เล่าต่อๆกันมาในหมู่บ้านบางคนก็ว่าอาจจะเป็นวิญญาณของลุงปลิวเองที่ยังคงวนเวียนห่วงหาอะไรในกระท่อมที่แกเคยอยู่ หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะแกจากไปอย่างโดดเดี่ยว เลยอยากจะพูดคุยกับใครสักคนเป็นครั้งสุดท้ายจากวันนั้นเป็นต้นมา พอตกเย็นใกล้ค่ำก็ไม่มีใครกล้าเดินผ่านกระท่อมปลายนานั่นอีกเลยเพราะกลัวจนชาวบ้านต้องช่วยกันทำบุญครั้งใหญ่เพื่อส่งดวงวิญญาณของแกให้ไปสู่สุคติ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครพบเจอวิญญาณลุงปลิวอีก